สองโลหรือโลหนึ่ง
เออเอาโอ้ขาวหมาบ นั่นเฮ้ยปลาอะไรครับ โอ้อ้าวสวัสดีโซเสาครับก็ขนาดน้อย เออ เห็นแล้วครับแต้มหนึ่งครับ หลายมือหลายเว้นแล้วครับ เข้าไปไก่หัวหน้าน้อยก่อน อู้ปลาอะไรครับหัวหน้าน้อย
ตรอง
ปลาตรอง
ประมาณสองโลหรือโลหนึ่ง
เออเอาโอ้ขาวหมาบเลยครับ
ตายครับตายครับ
ตายครับ โอ้ครับ โอ้หัวหน้าน้อยเฮ็ดเวียกอีกแล้วครับ <laughs> เวทเบอร์ยังนะถือกิน
เบอร์สิบเอ็ด
<laughs> โอ้ข้างขาว เอ้าแต้มหนึ่งกำลังมาครับ บ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อหลายเว้นครับ แขนมามันน้ำลงไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยกินปีนี้ครับ ลงแฮง โอ้หัวหน้าน้อยเพิ่นอันนั้นยังไงเลยครับ แนมหาหยัง
ตัวซอยครับ
โอ้มาเข้าคักอีหลีเนาะโอ้โธ่ฮอดฮอดสองโลอยู่ว่ะ
หอดจะหรอก
โอ้หาแต่ซอยฮะแต้มแรกแหงมานมาแล้วครับเด้อโอ้ตัดเลยบัดนี้เอาไปครับลุ้นแล้วกันไปเรื่อยๆครับนั่งอีกอันนั้นบ่หลายหลังปานใดแม่นหยังมันของบ่มันของแล้วหลอดเอ้าลุ้นนำหัวหน้าน้อยไปเรื่อยๆครับฝากต้อนก็แล้วกันครับช่วงนี้ยามมุมมองครับบาดนี้ปลาเบสเห็นแต้มเดียวครับน้ำมันลงแห้งแน่พ่อพี่น้องเอ้ยก็กลางโพบ่แหละครับก็กลางหินสูงโพบ่แหละโอ้ยมองหัวหน้าใหญ่แถวนั้นอันเราใส่เป็นปลอมเป็นปลอมหน่อยๆไปลุ้นมองนำกันกันครับบาดนี้แล้วเฮาหน้าย้อย บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ โต้ลมหนาวครับ ที่บ้านนาเวียงแก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารก็แล้วกันครับ ปูปลาช่วงนี้ก็ หายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำบ่คือเก่าครับ ลงก็ลงว่าว่า ขึ้นก็ขึ้น หาจั่งใดก็ โอ้เห็นแล้ว <laughs> โอ้มันดึงลงมาแห้งแท้ <laughs> ก็มีแต้มฝากตอนพ่อแม่พี่น้องก็แล้วกันครับมื้อนี้
ตลอดเราไม่ถึงตลอดเงา
มองปลาหลายๆผมบ่ อ่าอีกตอนหนึ่งครับ
นุบ
โอ้ยคือสิหยุดไกลเลย
ประกำครับประกำครับ วันนี้วันหยุดนะครับประกำครับ
เออเอ้าปลากำก็ยิ้มครับ
กรรมมันต้องถือวันหยุดนะ
เมื่อวานก็บ่ได้ยาม ข้าจะใส่เบ็ด โอ้ย
ถือข่าวตีนเนาะเนาะ
ฮะ
ถือข่าวตีนเนาะ
อ้าวบางหันเว้นบอกบางหันมันเนี่ย <laughs> นั่นเฮ้ยปลาอะไรครับ โอ้ หัวหน้าน้อย
ปากเป็นครับ
ปลาปากเป็นครับอย่าประมาทนะครับผมบอกแล้วมองสิบสองเรา เออ
มาฟูความขึ้นมาทางฟู
โอ้โห โหดเกิน เกือบเป็นประกำนะฮะเนาะ
ปลานี่ก็เมาได้
<laughs> อ้าวฮิตสองแต้มแล้วมั้งครับมองอูครับมองสิบสอง
ตองเราจะเอาไว้ทำบุญกฐินครับ
อืม ยัดเขาช่องฟิตใช่ไหมครับ
ไปให้ผู้เฒ่าเขาจะขูดไว้นะ
อ๋อ
บุญนั่นไหมให้
เออ ไม่ได้ว่าเฮ้ยหูหัวสูงเหลื่อมโพแล้วครับ ใส่หมองน้ำต้นครับ สักวันมันต้องเป็นของเราคนละหน่อยละ ปลานี้ก็เมาได้ครับขนาดหน่อยวันนั้นเออก้อยได้ครับบอกผิด <laughs> เพื่อว่าแล้ว แกแกปลุยปกลง <laughs> โอ้เราเก่าเหือเลย มันหลานหน่อยโอ้ย ได้ครับวิทย์ขันทองวิทย์ล้างต้องวิทย์น่ะ ปั๊บ
มึง
โอ้ย
โอ้ล่างครับครับ
เอาวางหันว่าจากล่างมาเลย อ่า
มันผ่านมันจะไปใส่เนาะมันยังถือมันเนาะ
โอ้ย มันอ้วนไปอ้วนมา ลบบ่ทันกับแม่นนะเจ้า โอ้ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วครับ มองสั่นๆครับยังสิรุ่นอีกอยู่
นี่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  นี่มัน นี่ยังไง
ไปทางไหนแล้ว โอ้สิเอาแนวเดียวได้เลยเนี่ย
มามา
เอามาขึ้นมา
มา
ขึ้นมา โอ้สุดจับครับมองสั่นๆครับช่วงนี้ยาวบ่ได้ครับช่วงนี้ อ่ะ ยังมานอยู่ครับยังเห็นแต้มอยู่ปลาปากเป็นครับ ถึงมสิบสองหัวหน้าน้อยว่างั้นครับ
เรือมงชี
เออเรือมองขี่ช่องตอนครับปะ โอ้ เขามาทั้งฟังครับมาเบิงมองสี่ เอาเบิดครูยี่ห้อครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เบ็ดจนหอดม่วงครับเพราะว่าน้ำมันลงไว เขาฉันว่าสิบ่ได้ปลาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับอ่า โอ้คือเป็นนั่นนี่หัวหน้าน้อย
ได้ปูได้ปลาก็ลำบากใจครับ พี่น้องบ่ได้เบิ่งนำ
อ้าว
เอ้าคือเป็นจังนี้
คือเป็นนั่นนี่ครับผมถามอยู่
โอ้โหปลาตัวนี้เฮ็ดเวียก
เฮ้อ ปลาตัวนี้บ่ดึงนะ
แม่น
ปลา
เป็นมองหำ
มันก็โหดดึงปานนะปลา ปลาทอฝ่ามือเนี่ย แสดงว่าเพิ่นเพิ่นอ้วนแน่เนาะ น้ำอ้วน ง่ายบ่ครับ ยับบ่อีก
วิธีการยับครับ
โอ้ ปะโถโหหลายทะลุนดีล่ะแน่มันดึงไปพอ
โอ้ย
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว เย็น บ้านเฮาซอยกันทำมาหากินแล้ว คือบ่อนแซ่ๆอยู่ปลาย่อนคือบ่ถือป่ะ
นี่
เออ
โอปาตะโป
โปหรือบ่โปก็เอานะเดี๋ยวนี้
บอกว่าหนอกคนละบอกว่า
เมื่อวานนี่อยู่ในโพดบ่ไอ้เนาะ เรือเฮาบ่ของครับเฮ็ดแนวใดก็ได้
มีตะกอนซื้อครับ
ฮือนั่น
ย้อน
สังขวาสมาแล้วครับยอน มันเป็นภาษาอังกฤษภาษาหนึ่งไว้หน่อยยอน
แม่น
อ่า พอได้ปิ้งเลยหัวหน้าหน่อยป่ะ ปิ้ง กินกับเหล้าโอ้มันเป็นปิ้งกินกับข้าวนะครับก็ถูกแล้วเนาะ
อืม
อ่า
กับตำบักหุ่งฮ้อน
เออ โอ้พี่น้องสปป.ลาวอันเสื่องเป็นเสื่องเลย เออ เดี๋ยวว่าบ่ได้นะครับมื้อนี้ก็ดี พอได้ อยู่ได้กินอยู่ได้ครับ
มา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 
มามามา
อืม
เออโอ้ฟาดประปานมันขึ้นมาสูงเนี่ย
โอ้ยตัวนี้
โอ้ มันยังหาย่อนบ่
เป้าอืม พี่เป้าจกตัวหัวไว้ให้
โอ้ สายันเฮ็ดเวียกอีกแล้ว สร้างแต่สายันนะฮะ มันถืออยู่ปลาเป่า สะแตกเบิด เฮ้ย น่าน้อยว่างั้น
ว่าบ่สุภาพ ว่าแล้วว่าซะแตก
เอ้าเขาก็ยังสะแตกแดกตับเนาะ
โอ้ตรงนี้แดกแดกตับน้ำยัง
เอ้า <laughs> มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวพอได้ปิ้งเช้าหัวหน้าน้อยว่างั้น ปลายังไง
ซอย
สร้อยวู โอ้สร้อย
เขาเจ้าคือพวกของปลาอันนั้นเนาะ
ปลายัง
ปลาสังวานสังเวิร์นไปนั่นน่ะ
โอ้ปลาสังวาน
ซอยก็สังวานกันเลย
สร้อยสังวานเอ้าดูยอนส์ ยอนส์ หัวหน้าน้อยยอนส์
หลายรอบซ้อจังว่าถือกูจังเนาะ
ฮะ
จังไร
หัวหน้าต้องกันยังได้เนาะปลาย้อนแล้ววะ
โอ้มองหมดตอง
บ่แม่น
นั่นดิ
มองหัวหน้าใหญ่
นะหากูอยู่นี่
โอ้หัวหน้าต้องมาใส่หมองต้อง เต็งเต็งเวทตะแปะ
ลูกดอกเลย
แสดงว่าเรากู้ได้เนาะ เห็นยังลูกพี่ต้อง วาย
มันว่าแต่เฮือน่ะถือคนเวทพุ่นแหละหั่น
ถือเขาปลาดุกกูแล้วมัน เฮ้อแล้ว มันถือแง่หมดแรงกับปะย้อนเนี่ย สุดบ่
ลิ้นหมา
สุดพอดีป่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้ย
เด็กหน่อยกินอยู่ว่า
ยังว่า
ยืนสากลาก <laughs> ขนาดต้อง
ลำนี้บ่ย่านลำนี่นั่น
อ่ะมันมัน
สลัมดำนะย่านอยู่
วันนี้ก็สรุปผลงานครับ ปลามองก็ ปลามองหน่อยก็พอได้ปิ้งอยู่ครับปลามองสี พวกปลายอนปลาสังขวาด ปลามองสิบสองก็เห็นตัวหนึ่งครับ ปลามองสิบสองก็เห็น ปลาปากครับ ปลาเบ็ดก็เห็น ตองครับปลาตอง
โอ้ปลาปักวินครับปลาปักวินครับ
เอาละ ปึ๊บ
อันนี้ปลาตองตายครับ
ปลาตอง
ไม่ใช่ปลาตองกายนะครับปลาตองตาย
อ่า ตายคาเบ็ด นี่ฮะ โอ้ดึงออกทางนี้เลยหัวดีๆหัว
เบิ่งปลาข้างไว้ว่านี่ครับยังอยู่ครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งกันเด้อ ปลาปากค้างไหวว่านนะครับ อุ้ยอุ้ยคือแหลบลิ้นแหลบนั่นนี่ครับ
ปลาปลาปลา
ปลาปากคือเป็นงู โอ้อยู่ในท้องมั้งครับ แม่งว่าบาดนี่
เอาออกเด้อพะเยาออก
ว้ายว่าออกเลยครับ อุ้ยบางเนี่ยครับมันออกว่าได้ครับ เพราะเขามันเพิ่นอิ่มเพิ่นอิ่มนะครับบางเนี่ยออกว่าได้ อืมอนาคอนดามึงบ่ นั่นถอยขึ้นบ่มึง เอาอยู่นี่แหละกูบ่กล้าปล่อย ให้มันกินปลาเป้าอะครับมือมันห้าน่ะจะสิปล่อยมัน ให้มันจัดการผีเป่าสายันก่อน เอา คลิปนี้ก็ฝากต้อนกันแล้วกันครับกับหัวหน้าน้อย บ่ได้พอกันมายาวนานแล้วครับน้ำโค้งลงไว้ครับ
โอ้ยสไลเดอร์
อืมอ้าวเรียนแป้นซะเลยเด้อหัวหน้าน้อย ยังได้ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าครับอย่าลืมเข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจครับ มีคลิปดีๆแต่ปลาใหญ่ๆสิเอาลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ลาไปสำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสู่ทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ ลาไปแล้วครับขอบคุณครับสบายดี